กับผม Toze Channel ครับ กับ Thailand Max เที่ยวสุดขีดตอนนี้ผมอยู่ที่วัดศรีสุริยวงศ์หรือวัดศรีสุริยวงศารามครับ เพราะว่าชื่อชุมชนเขา ยังมีคำว่าวงศารามเลยแต่ว่าชื่อเต็มเขาชื่อชุมชนวัดศรีสุริยวงศารามก็คือวัดศรีสุริยวงศารามนั่นเองครับก็คือวัดศรีสุริยวงศ์ อ่ะ เข้ามาเลยครับมาเลย เข้ามานี่ผมก็ถึงกับตื่นตะลึงเล็กๆเพราะว่า เป็นวัดก็จริงครับแต่ว่าตรงทางวัดนี่จะออกแนวชิโนโปรตุกีส นะครับมีความเป็นฝรั่ง ผสมผสานอยู่ออกแนวตะวันตก นะครับผม เดินไปไหนมาไหนก็อาจจะต้องระวังสักเล็กน้อย เพราะว่ามีเจ้าถิ่นรอคุณอยู่ ก็คือ The Dog นั่นเอง นะครับ <coughs> วัดสวยมากๆนะครับ สไตล์สวยมาก สวยมากสวยมาก ใช่ คือแบบจั่ว สวยจริง เหลืองเหลืองเลยครับ โอ้โหสวยๆเลยครับ เนี่ยครับตัวเต็มอยู่ตรงนี้แล้วครับ ใช่ครับ แล้วจะไม่เข้าข้างในได้อย่างไรครับ ในเมื่อมาถึงตรงนี้แล้ว ก็เข้าไป สักการะสักนิดหนึ่งครับ ใช่ครับ เพราะว่า ทรงสวยมากนะ คือเป็นวัดไทยจริงแต่ว่ามีความเป็นฝรั่งผสมอยู่ ใช่ครับ พระพุทธรูปก็สวย อยู่บนฉากที่แบบ สวยงามมากๆสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 20 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับผม โอเค ครับ ครับ ทีนี้เรามาเดินดู รอบด้าน นะครับของวัดแห่งนี้ นะครับ นี่ครับโอ้โหแบบมีความแบบเป็น ช่องที่สวยงามมาก นะ เสาโกธิกเลยนะครับ นี่ครับ เรียงรายกัน ลงมาเลย นะ อภินันทนาการจากร้อยตำรวจโทชวลินทร์ รัตศักดิ์สิริอ๋อ ชวลินโอเค อดีตสสและอดีตสมาชิกวุฒิสภาจากที่มาจากการเลือกตั้งของจังหวัดราชบุรี นะครับ <coughs> ย้ำว่ามาจากการเลือกตั้งนะ เพราะว่าบางคนมาจากการแต่งตั้ง นะครับ นี่เป็นบ้าน ทองเลย ใช่ ชวลิน ใช่ครับ ด้านนี้ครับก็สวยด้านนี้ครับก็ เป็นบ้าน อีกหลังหนึ่งใช่ครับ เอาเป็นว่าย่อย2จุดแล้วกันเนี่ยด้านบนแล้วก็ด้านล่าง โอเคคร่าวๆประมาณนี้นะครับผม ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่หนึ่งครับช่วงหน้ามาพบกับผมต่อจะเป็นที่ไหน พบกันครับที่ราชบุรี